สวัสดีครับ ผมบ้านนาพาตะลอนนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธี ซ่อมไฟโซล่าเซลล์ครับ ครับ เป็นไฟแบบนี้นะครับ ถอดออกมาไม่ติด กดรีโมทค้างนี่ครับ กดเปิดค้าง ก็ไม่ติดเหมือนกันครับ ผมมีวิธีแก้ง่ายครับ มารับชมด้วยกันครับ ครับ ตอนแรกเลยนะครับ แกะตรงนี้ออกนะครับ แกะออกเลยครับ แกะยากนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะ ครับ แกะเสร็จครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งกล้องใหม่ก่อน สะท้อนแสงมากเลยครับ นี่ครับ แล้วเราแกะ ตรงกระจกออกนะครับ อันนี้แกะยากครับ เพราะเขาทากาวไว้นะครับ นี่ครับ แกะเสร็จแล้วครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ วิธีแก้ก็คือนะครับ มองเห็นไหมครับ นี่ครับ นำสายไฟมานะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ นี่ครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ วิธีทำก็คือเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะจิ้มให้ดูครับ จิ้มสองฝั่งเข้าหากันนะครับ จิ้มเลยครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ เห็นไหมทุกคน ติดแล้ว ง่ายๆเลยครับ ทีนี้ ผมจะพามาดูวิธีระบบออโต้ของมันนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหม นี่ครับ ผมจะมาทดสอบวิธีออโต้ของมันนะครับ นี่ครับ มองเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือสายชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมจะเสียบเข้าไปนะครับคอยดูนะครับ ว่าไฟมันจะดับไหม นี่ครับ ดับครับ มีไฟ ชาร์จ ไฟเข้า ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะถอดอีกครั้งนะครับ ถ้า มันหยุดชาร์จระบบออโต้ไฟของ แผงโซลาร์เซลล์ก็ จะหยุดทำงานนะครับ จะทำให้หลอดไฟติดสว่างนะครับ มาครับ ถอดนะครับ นี่ครับ ติดครับ เสียบผมจะเสียบเข้าใหม่นะครับ นี่ครับ ผมจะถอดนะครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกติครับ เป็นวิธีง่ายเลยนะครับ ผมว่า ทุกคนทำได้ทุกคนนะครับ ลองทำตามผมดูนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ นี่ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้บ่าวบ้านนาพาตะลอนก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ